สวัสดีครับท่านผู้ชม ดูเหมือนการมาของเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Carl Vinson มาสนับสนุนเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Harry S. Truman ซึ่งได้ส่งเครื่องบินโจมตีทางอากาศโจมตีกลุ่มฮูตี มาตั้งแต่ปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาที่ชื่อ Lark Rider เริ่มต้นเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม โดย ยู เอส เอส Carl Vinson มาพร้อมกับเรือคุ้มกันที่ประกอบด้วย เรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธนำวิถี ยู เอส เอส Princeton เรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถี ยู เอส เอส Sterlet และเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถี ยู เอส เอส William Lawrence ซึ่งแน่นอนครับว่ามีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ติดตามมาด้วย และที่น่าสนใจก็คือ อากาศยานบนดาดฟ้าที่นอกจากจะมีฝูง เอฟ เอ สิบแปด อี Super Hornet แล้ว ที่น่าจับตามองก็คือ ฝูงเครื่องบินรบล่องหนยุทธที่ ห้า แบบ เอฟ สามสิบห้า ซี จากฝูงบินโจมตีเครื่องบินขับไล่นาวิกโยธินที่ สามหนึ่งสี่ หรืออีกชื่อหนึ่งคือ ฝูงบินอัศวินดำ Black Knight และฝูงบิน เอฟ สามสิบห้า ซี จากฝูงบินขับไล่ที่ เก้าสิบเจ็ด ซึ่งเมื่อหันมองฝ่ายกลุ่มกบฏฮูตี พวกเขาก็ดูเหมือนจะมั่นใจกับระบบป้องกันทางอากาศของตนที่ส่วนใหญ่ได้รับการสนับสนุนมาจากอิหร่าน โดยสามารถสอยโดรนแบบ เอ็ม คิว เก้า Reaper ของสหรัฐอเมริกาตกได้หลายลำ ซึ่งผมได้นำเรียนรายละเอียดไปในคลิปก่อน ถึงความน่าจะเป็นของการติดตามเป้าหมายของกลุ่มกบฏฮูตี ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่ออากาศยานของสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาต้องแสดงความเหนือชั้นกว่าให้กับโลกและอิหร่านรวมถึงบรรดาริ้วล้อรู้ว่าเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกามีความเหนือกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศใดๆบนโลก ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ก็มีรายงานการโจมตีศูนย์บัญชาการระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ฐานทัพบลาอาสของกลุ่มกบฏฮูตี ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชานเมืองทางตะวันออกของจาบานนุก ทางตะวันออกของซาน่า เมืองหลวงของเยเมน สื่อท้องถิ่นระบุครับว่า มันเป็นการโจมตีที่แม่นยำสี่ครั้ง ส่งผลให้นักรบฮูตีเสียชีวิต เก้า ราย รวมถึงผู้บัญชาการภาคสนามระดับสูง และผู้เชี่ยวชาญด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศ ฟาริส ออฮิมยาลี เปิดเผย โดยอ้างแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อ ระบุครับว่า ร้อยเอก อาเมด อาซิม อาบูออเอส ผู้บัญชาการฐานป้องกันภัยทางอากาศในค่าย เจ้าหน้าที่อาวุโส อาบูไซด อามูเอยัต และผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร อับดุลลา ออนดาลี เพื่อได้รับผิดชอบในการปฏิบัติการพัฒนาระบบขีปนาวุธ ฟาเตอร์วัน เสียชีวิตพร้อมสมุนอีก หก ราย โดยระบบฟาเตอร์วันเริ่มใช้งานโดยกลุ่มกบฏฮูตีในปีคศ สองพัน สิบเจ็ด มันเป็นรุ่นที่ดัดแปลงมาจากขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแซมหกของสหภาพโซเวียต ซึ่งดัดแปลงมาเพื่อใช้เป็นระบบป้องกันทางอากาศพิสัยกลาง ระบบนี้มีพิสัยการยิงสูงสุดที่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร และสามารถโจมตีเครื่องบินที่ระดับความสูงได้ถึง สิบสี่ กิโลเมตร โดยติดตั้งหัวรบขนาด หกสิบ กิโลกรัม ระบบนี้ถูกนำไปใช้งานในหลายภูมิภาค เพื่อต่อต้านภัยคุกคามทางอากาศ ทั้งอากาศยานที่มีคนขับ และอากาศยานที่ไม่มีคนขับ ปฏิบัติการนี้ถือเป็นปฏิบัติการที่แม่นยำ และมีผลกระทบมากที่สุดครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่สหรัฐอเมริกาเริ่มปฏิบัติการทางอากาศในเยเมนเมื่อกลางเดือนมีนาคม การโจมตีดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อทำลายศักยภาพทางทหารของกลุ่มกบฏฮูตี ซึ่งคุกคามการเดินเรือระหว่างประเทศในทะเลแดงและช่องแคบบาบอันมาเดฟ จนถึงขณะนี้ขบวนการฮูตียังไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการถึงความสูญเสียดังกล่าว ระบบฟาเตอร์วันของกลุ่มกบฏฮูตี ถือว่าเป็นระบบป้องกันทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดของพวกเขาที่มี พวกเขาติดตั้งระบบเรดาร์ป้องกันเฝ้าระวังแบบ พี สิบเก้า สามารถติดตามเป้าหมายพิสัย สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร และระบบค้นหาขั้นสูงของ พี อาร์ วี สิบสาม มันสามารถติดตามเป้าหมายที่พิสัย สี่ร้อย กิโลเมตร ที่ระดับความสูง แปดสิบห้า กิโลเมตร การโจมตีฐานขีปนาวุธป้องกันทางอากาศดังกล่าว อาจเป็นฝีมือของเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า ซี จากเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส คอร์วิสัน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน มีรายงานการเปิดเผยภาพ เอฟ สามสิบห้า ซี Lightning ทู จากฝูงบินขับไล่ที่ เก้าสิบเจ็ด บรรทุกอาวุธนำวิถีแม่นยำ จี บี ยู สามสิบเอ็ด ขนาด สองพัน ปอนด์ และระเบิด เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าสี่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีเป้าหมาย กลุ่มกบฏฮูตีที่ได้รับสนับสนุนจากอิหร่านในเยเมนตะวันตก ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ เนื่องจากเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ซี ซึ่งเป็นเครื่องบินรบบนเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพสหรัฐ ถูกส่งไปประจำการในสมรภูมิรบกับประเทศที่ไม่ใช่รัฐ ซึ่งขาดระบบป้องกันทางอากาศที่ซับซ้อน แสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวในการรบ วิดีโอที่โพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ซึ่งกำลังแพร่หลายบนโซเชียลมีเดีย เผยให้เห็นกระบวนการติดตั้งอาวุธของเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า ซี ที่หาชมได้ยาก ความสามารถในการพรางตัวของเครื่องบินรุ่นนี้ ซึ่งทำได้โดยใช้วัสดุที่ดูดซับเรดาร์และการออกแบบที่ตรวจจับได้ยาก ทำให้ความสามารถในการตรวจจับของเครื่องบินรบรุ่นนี้ลดลง ข้อได้เปรียบของ เอฟ สามสิบห้า ซี อยู่ที่ระบบอากาศยานขั้นสูง ซึ่งรวมถึงเรดาร์ Active Electronically Scanned Array Radar และระบบ Distributed Aperture System ซึ่งให้การรับรู้สถานการณ์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเหล่านี้ทำให้นักบินสามารถตรวจจับติดตามและโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำ เอฟ สามสิบห้า ซี สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ปอนด์และสามารถยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น และระบบระเบิดนำวิถีแม่นยำได้ ทำให้เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์สำหรับภารกิจที่หลากหลาย หรือ Multirole Fighter เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนอย่าง เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ Super Hornet แล้ว เอฟ สามสิบห้า ซี มีระบบเซ็นเซอร์และความสามารถในการพรางตัวที่เหนือกว่า การโจมตีระบบป้องกันทางอากาศของกลุ่มกบฏฮูตีจะเป็นการเปิดทางให้ เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ Super Hornet และเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบ บี ทู Spirit ที่บรรทุกอาวุธได้มากกว่า เข้าถล่มรูของกลุ่มกบฏได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งแม้ว่ากลุ่มกบฏฮูตีจะถูกโจมตีอย่างหนัก ก็ยังมีความพยายามขนส่งอาวุธมาเสริม ท่ามกลางกระแสการโจมตีภาคพื้นดินที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น มีการตั้งด่านตรวจเข้มที่จังหวัดลาดทางตอนใต้ของเยเมน ส่งผลให้สามารถยึดกระสุนเถื่อนที่ส่งไปให้กลุ่มกบฏฮูตี ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านได้ ตามรายงานของศูนย์ข่าวของกองกำลัง Southern Giant ระบุครับว่า กองกำลังรักษาความปลอดภัยที่จุดตรวจในเขตอามูดาลาบาและลาสออลาได้สกัดกั้นรถยนต์ที่ขนกระสุนเถื่อนต่างๆเข้ามา เจ้าหน้าที่ได้จับกุมผู้ลักลอบขนอาวุธเหล่านี้ได้หลังจากที่พวกเขาพยายามหลบหนีและเผชิญหน้ากันด้วยอาวุธ แถลงการยังระบุเพิ่มเติมว่าปฏิบัติการนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่กว้างขึ้นในการปราบปรามการลักลอบขนอาวุธและกระสุนและสินค้าผิดกฎหมายอื่นๆในจังหวัดลาด ความพยายามเหล่านี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อขัดขวางเส้นทางการขนส่งที่ใช้โดยกลุ่มกบฏฮูตีที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านและองค์กรก่อการร้ายอื่นๆ นอกจากรายงานดังกล่าวแล้วครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ยังมีความพยายามโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส คอร์วินสัน มีรายงานการสกัดกั้นขีปนาวุธของกลุ่มกบฏฮูตีได้ โดยมีการระเบิดหลายครั้งบนท้องฟ้าเหนือเขตฮัสวีน ในเขตผู้ว่าการอันมาเราะทางตะวันออกของเยเมน การระเบิดดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่ขีปนาวุธโจมตี ซึ่งคาดว่าถูกยิงโดยกลุ่มกบฏฮูตีถูกสกัดกั้น แหล่งข่าวระบุว่าการทำลายขีปนาวุธโดยสิ่งที่เชื่อว่าเป็นขีปนาวุธสกัดกั้นของกองทัพเรือสหรัฐทำให้เกิดแสงวาบหลายครั้งบนท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือเขตฮัสวีน แม้จะเกิดการระเบิดเหนือพื้นที่อยู่อาศัย แต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันกับที่สหรัฐอเมริกากำลังโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องที่ตำแหน่งของกลุ่มกบฏฮูตีและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารในเขตผู้ว่าการอัมรานซาดาและไทยทางตะวันตกเฉียงใต้ของเยเมนครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ